ลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้ดาวศุกร์มงลงได้ราชาโชค ส่งผลให้การงานธุรกิจคึกคักขายดียอดพุ่ง ต้องทำแบบไหน เรามาดูแบบเจาะลึกถึงวันเกิดมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok ครับ รู้ไว้เลยนะครับว่าช่วงนี้ครับ ดาวศุกร์ครองตำแหน่งราชาโชคครับ มาตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมครับ อยู่ไปถึง 2 สิงหาคมเกือบ 1 เดือนนะครับ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่เดือนเดียวนะครับ แต่ถ้าเรารู้จัก ฉกฉวยโอกาสน้ำขึ้นแล้วรีบตักรีบทำรีบลุยเดือนเดียวก็รวยได้นะครับ เพราะคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเถลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ และดาวศุกร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะก็คือการงาน ปุตตะก็แปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆครับ ได้ราชาโชคก็แปลว่ายิ่งใหญ่ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหางานก็มาหาเราเอง มีงานก็ต้องมีอะไรครับ มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตครับ ไม่ใช่งานเล็กๆครับ เพราะใหญ่ดุจราชาเลย นะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาทำคลิปเจาะลึกไงว่าแต่ละคนของชาวมังกรเนี่ย จะต้องทำแบบไหน ถึงจะได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับวันที่เกิดด้วยครับ เช่นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน บางวันได้มากบางวันได้น้อย ได้ง่ายได้ยากได้จากไหนโฟกัสเรื่องอะไรแล้วมันจะไปได้ดี เดี๋ยวมีบอกครบเลยนะ เพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยครับ อาจารย์จะเริ่มที่วันจันทร์ครับ ชาวมังกรก็คือเกิด 6 โมงเช้าวันจันทร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอังคารเลยนะครับ ดูนะครับ ลูกศรวิ่งไปแล้วครับ ดาวศุกร์เป็นมนตรีตามทักษะครับ แสดงว่างานเราเป็นมนตรี งานเราต้องไปดีลไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์โต เข้ามา10 ล้าน100 ล้านนะครับ เข้ามาให้เราทำแล้วเกิดราชาโชคก็แปลว่าจะประสบความสำเร็จ ยิ่งถ้าได้ดีลกับผู้ชายก็ยิ่งดี หรือเราอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีการงานกำลังคึกคักรุ่งโรจน์ครับ ยอดขายมาอยู่ในเรือนปัตตานีเห็นไหมเล็งกับลอลิงลัคนาเราเลย ก็แปลว่าถ้าเราทำมากก็จะได้มากทำน้อยก็จะได้น้อย นะครับ แล้วยิ่งที่สำคัญ ถ้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็น เห็น ทางรวยเห็นทางเศรษฐีเลยนะ ช่วงนี้แหละถึง2 สิงหา โกยเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ 10-20 คนไปคุยให้หมดเลย ได้ดีแน่ หรือ ดีๆก็มีผู้ใหญ่คอนแทคมาหาเราติดต่อเรา อ้าว รับสิครับอย่าปฏิเสธนะครับ แล้วก็ลงมือทำในงานในโปรเจกต์นั้นๆ ยิ่งใหญ่ครับ รวยครับ วันจันทร์ยินดีด้วยครับ และนี่ครับที่สั่นอยู่ อาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า 165,000 คนแล้วนะครับใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาได้แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าราคาถูกมิตรภาพยอดขายทะลุ ลุ่งโลดเหมือนชาวมังกรแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาก็เป็นวันอังคารครับเกิด6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:59 เช้าวันพุธครับ ดูลูกศรครับเป็นอุตสาหะตามทักษะ แสดงว่าเราต้องเหนื่อยหน่อยนะ อยากจะได้แบบสบายๆชิลๆคนเกิดวันจันทร์เขาได้แต่เราเนี่ยอังคารครับ สู้ลุยขยันไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนจะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะตกงานมีเกณฑ์ได้งานธุรกิจที่ต้องทำมันจะขยับขยายจะมีหลายส่วนต้องดูแล เห็นไหมและยิ่งถ้าใช้หลักอิทธิบาท4ฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาเห็นไหมคำว่าวิริยะกับคำว่าอุตสาหะก็คือต้องขยันต้องเพียรพยายามต้องเหน็ดต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วงานเราถึงจะสำเร็จ นะบางทีก็มีคนช่วยบ้างไม่มีคนช่วยบ้างแหละแต่เราก็ต้องทำเพราะงานอยู่ตรงหน้าเราแล้วโอกาสมาหาเราแล้วเห็นไหมเหนื่อยหน่อยแล้วจะได้ดีนะครับ ก็ต้องทำนะถ้าขี้เกียจโอ้คนวันอังคารอดเลยไม่มีอะไรดีเลยช่วงนี้นะครับแต่ถ้าขยันสู้ลุยทำเต็มที่ รับรองครับก็รวยได้เช่นเดียวกันครับเพราะนั้นไปทำตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับเกิดวันพุธกลางวันครับก็คือคนเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง 6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ จบที่ตรงนี้นะเกิด3 ทุ่มวันพุธไม่ใช่นะครับเกิด10 โมงวันพุธนี่พุธกลางวันนะครับ มาดูลูกศรสีแดงครับดีครับดาวศุกร์เป็นมูลละตามทักษะ มูลละก็มูลค่าในงานเรามันเพิ่มไงหรือจะได้งานที่มันมีค่าตัวได้งานโปรเจกต์ใหญ่ได้งานที่มี ค่าของงานเนี่ยเยอะ <coughs> หรือมูลค่า ของ budget ในงานเนี่ยใหญ่เช่นซื้อเครื่องจักร10 ล้าน100 ล้านหรือไปโชว์ตัวตรงนี้นะเดี๋ยวให้มากเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยหรือช่วงนี้โพสต์ออนไลน์ยอดมารัวๆจัดหนักจัดเต็มได้หมดเลยเห็นไหมช่วงนี้งานดีงานเป็นมูลละงานจะพารวยและได้แต่งานดีๆงานเกรด B เกรด A ด้วยโอ้โหยอดเยี่ยม แล้วถ้าใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษจะขายรถได้ขายบ้านได้ขายห้องได้มีคนมาเช่ามีคนมาซื้อติดต่อที่ดินอะไรต่ออะไรได้อีกครับ นะเพราะฉะนั้น ดีมากไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาพวกนี้ก็มาเองอ่ะนะเพราะฉะนั้นใครเกิดพุธกลางวันก็ยินดีด้วยครับได้ก้อนใหญ่ก้อนโตครับลงงานใหญ่งานโตจะวิ่งเข้ามานะครับตรงนี้เกิดวันอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนก็คือเกิด6 โมงเย็นของวันพุธถึงตี 5:59 เช้าวันพฤหัสบดีเช่น3 ทุ่มวันพุธ ตี 1เช้าวันพฤหัสแต่เป็นคืนวันพุธ อันนี้ได้ มาดูกันครับดาวศุกร์เป็นอายุครับ อายุตามทักษะแสดงว่างานเราต้องไปดีลกับคนมีอายุเจรจาติดต่อกับคนมีอายุสูงกว่า seniority มากกว่าตำแหน่งใหญ่กว่าแล้วจะดี แต่คำว่าเป็นอายุก็ไม่ได้ส่งเสริมว่าไม่ได้ชี้ชัดว่าจะต้องได้เยอะได้มากนะแต่ถ้าเราไปคุยกับคนมีอายุหลายๆคนนะแล้วเอามารวมกันสิมีเกณฑ์จะได้มากนะครับตรงนี้ หรือบางครั้งก็ต้องเป็นงานอะไรบำบัดดูแลสุขภาพ healthy โรงพยาบาลการแพทย์ การคลินิกความสวยความงามร้านเสริมสวย ร้านฟิตเนสออกกำลังกาย หรือบางครั้งเราไปหาลูกค้าแต่เราขายเครื่องจักรไม่ได้เกี่ยวกันเลยเราก็บอกไปทำอะไรมาครับหน้าตาสดใสดูอ่อนกว่าวัยเห็นไหมคุยเรื่องสุขภาพเขาเปิดใจทีนี้จะขาย10ล้าน100ล้านขายเลยเขาซื้อหมดนี่เห็นไหมก็คือทำให้เขารักขายตัวเองได้มันต้องใช้เทคนิคนี้เลยนะครับเห็นไหมถ้าอยากได้เทคนิคดีๆอย่างเงี้ยติดตามช่องไว้แล้วก็ มาดูจองคิวดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้เหมือนกันนะ add ไลน์ @เกตเทวามาได้เลยนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นอายุสุขภาพอาหารเสริมอะไรอย่างนี้นะไปทำพวกนี้นะจะดีนะครับ ต่อมาครับเป็นวันพฤหัสบดีครับเกิด 6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์ครับ นี่ครับดาวศุกร์เป็นเดชตามทักษะครับโอ้โหงานเป็นเดชแน่นอนงานใหญ่หรือได้ไปเจอคนใหญ่คนโตนักการเมือง เจ้าพ่อเจ้าแม่คนมีอิทธิพล ได้หมดเลย นะครับแค่คำว่าราชาก็ใหญ่แล้วยังเป็นเดชอีกโอ้โหอันนี้ เพราะนั้นเตรียมเลยจะเจอคนเหล่านี้เลยต้องไปดีลไปเจรจากับเขาเขาก็จะนำเสนองานให้งานได้งานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาคนมีอำนาจหรือเราอะ มีอำนาจในงานมากขึ้นไงอยู่ดีๆมีคนมอบหมายงานใหญ่ให้เราทำแล้วทุกคนต้องฟังเราแล้วก็สั่งเลย1 2 3 4ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็ประสบความสำเร็จครับ ถือว่าดีครับได้มากและได้เยอะครับงานเป็นเดชครับหรือบางครั้งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลานี้ได้หมดเลยใครทำธุรกิจช่วงนี้ลุยเลยนะครับ ขยับขยายค้าขายเอาให้เต็มที่เลยลูกค้าจะเข้าเยอะ ดีไม่ดีนะไปดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนปัตตานี ปัตตานีแปลว่าลูกค้าก็ได้ลูกค้าเป็นเดชก็คือลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าซื้อทีเป็นบิ๊กล็อต ไม่ได้แบบขายปลีกเป็นเซเว่นอ่ะขายเป็นเหมือนแมคโครโลตัสอย่างเงี้ยโหมาทีเป็นก้อน ดีใจด้วยนะใครเกิดมาบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมาครับเป็นวันศุกร์ครับ นี่ครับ ดาวศุกร์เป็นบริวารตามทักษะเห็นไหมครับมันจะเริ่มเบาแล้ว บริวารก็ตัวเราเอง <laughs> ทำเองไปเลยก็ได้นะครับถ้าไม่มีลูกน้องถ้ามีลูกน้องก็ให้ลูกน้องทำ กระจายงานเลยเพราะดาวบริวารได้ราชาโชคเขาก็จะทำได้ดีออกมาดีปิดการขายได้ได้งานตามที่เราต้องการก็ได้เงินตามมาอีกทีหนึ่ง นะ หรือลูกเราช่วงนี้ ให้โชคให้ลาภเราก็ได้ให้เงินเราก็ได้นะครับหรือดีลงานเนี่ยถ้าเป็นงานที่เป็นดีลกับติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าก็จะยิ่งดี นะครับ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กอาหารเด็กหนังสือเด็กอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะก็ถือว่าตรงกับดวงก็ได้เหมือนกันอะไรที่เด็กกินเด็กใช้ให้ไปทำก็จะดี นะหรือเนี่ยบริวารแปลว่าทำเองก็ได้ไงแต่ถามว่าได้เยอะไหมเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไงเพราะว่าเป็นแค่บริวารนะครับตรงนี้เนาะเข้าใจตรงกัน ต่อมาเป็นวันเสาร์ครับ 6 โมงเช้าวันเสาร์เกิดเนาะถึงตี 5:59 เช้าวันอาทิตย์ครับ แม่ดาวศุกร์เป็นสีครับอันนี้ดีงามดีเวอร์เวอร์ดีสุดๆดีช่ำๆสีก็คือความสว่างความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองช่วงนี้ไปติดต่องานพิจงานเจรจาติดต่องานดีหมดเลยชนะเลิศองค์ลงมงลงแน่นอน หรือแต่งกายดีๆแล้วไปทำงานเดี๋ยวก็ออร่าจับได้งานได้โปรเจกต์นะครับหรือ มีงานดีๆวิ่งเข้ามาหาเราเลยเพราะเป็นราชาโชคงานไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองทำสิครับจะขี้เกียจทำไมเห็นไหมงานที่ชอบงานที่ใช่เงินก็ดีมีความสุขโอ้ยดีสุดๆครับคนเกิดวันเสาร์มีไหมคอมเมนต์มาเลยนะ สุดท้ายครับ คนเกิดวันอาทิตย์ เกิด 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59 เช้าวันจันทร์ครับ อ้าวดาวศุกร์เป็นกาลกินีครับ แต่อย่าลืมนะกาลกินีได้ราชาโชค ไม่ใช่กาลกินีไปอยู่ในเรือนมรณะ ไปอยู่ในเรือนอื่นเพราะนั้นยังได้ดีอยู่ฟังทางนี้นะครับตั้งใจฟังเลย 1. ต้องไปทำงานแก้ปัญหาเช่นตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทบำบัดรักษา อะไรอย่างนี้ นะชะลอความแก่ชะลอวัย anti-aging งานซ่อมงานแก้นี่คืองานของเราทำแล้วจะดีทำแล้วจะรวยแล้วก็ทำผ่านออนไลน์ เน้นโลกออนไลน์เยอะๆจะดีทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับ และที่สำคัญต้องเหนื่อยเป็น2เท่า3เท่า ก็ต้องทำเพราะตอนนี้ดาวกาลกินีได้ราชาโชคไงถ้ากาลกินีเป็นนิดเป็นปะโอ้โหช่วงนั้นขยันแทบตายก็ไม่ได้อะไรแต่ตอนนี้ขยันไปเลยทำเป็น3เท่า4เท่านะคุณก็สำเร็จคุณก็รวยได้เพราะเราต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหรือจะเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างมันก็ตรงกับดวงอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นชาวมังกรคนเกิดวันอาทิตย์อย่าเพิ่งกังวลไปอาจารย์เกตมีทางออกอย่างชัดเจนอย่างนี้เลยแล้วอาจารย์ก็ดูมาแล้วด้วยนะ แล้วคนที่เป็นกาลกินีทำตามนี้เขารวยเขาดีกับทุกคนอ่ะนั่นก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับหรือที่อยากรู้จริงๆจังๆ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองคิวดูดวงก็ได้อันนี้เราดูถึงพื้นดวงเลยนะครับตรงนี้ แล้วฟังถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe โดยเฉพาะกระดิ่งเนี่ยอาจารย์จะได้ส่งไปให้ฟังก่อน รู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนอีกเห็นไหมถ้าดีขนาดนี้อย่าลืมอย่าช้ากดไลค์เยอะๆคอมเมนต์มาเลยเกิดวันไหนทำอะไรแล้วกดแชร์มากๆหรือจะกด Super Thanks เริ่มตั้งแต่30 บาทถึง 1,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านฟังฟรีๆเลยนะครับตรงนี้ และท่านใดถ้าฟังอยู่ใน TikTok ครับ ฟังแล้วชอบฟังแล้วอยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาสั่งของที่ปักตะกร้าไว้ได้เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายเลือกซื้อได้ตามความชอบหรือถ้าอยากได้อะไร จะสั่งอะไรคอมเมนต์มาบอกเลยเดี๋ยวอาจารย์จะไปหามาปักหมุดให้แล้วก็สั่งตามนั้นนะครับอาจารย์ก็จะขอบคุณทุกการสั่งซื้อเลยนะครับแต่ท่านใดอยากดูดวงแม่นๆละเอียดละเอียดเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวาฟังตามนี้ได้เลยครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายหมู่หรือเรียกว่าหมู่เกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง VIP พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไว หนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนันแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง VIP พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ID @เกตเทวา65หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ